สวัสดีค่ะบ้านสวนปาลิตาค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบวันนี้ของเราลูกตาลค่ะ ลูกตาลแก่เอาไปทำอะไรได้บ้างคะ ที่นึกได้อย่างเดียวคือตอนนี้คือขนมลูกตาล เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
อันนี้ทำไมหัวมันแข็งจังวะ
เอาเปลือกออก เอาเนื้อออกได้ปะอัน อันนี้คือเนื้อมัน อันนี้คือเปลือก ใช่ปะ
ลองสิ ลองแกะดูดิมีดเอาอันหน่อยๆสิ
อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเปลือกออก
วางมีดเป็นจะบาดเอา
แล้วก็ ใช้ส่วนของเนื้อ อันนี้ไปทำเป็นเนื้อลูกตาล ขนมลูกตาลบ้านสวนปาลิตาเคยทำขายด้วยนะ สูตรนี้ รับรองอร่อยค่ะ
ยังไง
ไว้ในกะละมัง
แล้วก็เอาตรงนี้ออก ถ้าไม่ออกนะมันจะเหือน
คืออะไรไอ้ตรงนี้อ่ะ
จะดึง
ไส้ไส้ไหนนะ
ใส่ดึงอาจจะได้รูปแบบนี้นะโอ้โห
โน่นน่ะนั่นน่ะ
เนื้อเยอะ มันหนาวนะได้ไม่ได้ แง่แบบนี้ อันนี้เนื้อเยอะ
ดูสีเนื้อเยิ้ม อืม หอมกลิ่นลูกตาลออกมาเลย
อย่าดึงย้ำมันนะเราจะลากออก
เหมือนซักผ้าสมัยก่อนไม่มีเครื่องซักผ้า เนี่ยมันจะเป็นเมือกเมือก แล้วก็เอาเมือกมันออกมา อันนั้นแหละคือส่วน เดี๋ยวพอไปกรองก็จะเป็นเนื้อตาล
อะไรก็ลูก ได้ดู
โอ้โห